เอ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป deck profile ค่ะของ clan เมกาโคโลนีนะคะ ที่ทุกคนถามหากันเข้ามาว่าใส่ใบนี้มาใบใหม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เยอะมากเลยไงเดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยแล้วก็อัปเดต list ตาม meta ปัจจุบันนะคะว่า anti meta อย่างเราเนี่ยเมกายืนหนึ่งสุดยอดเรื่อง anti อยู่แล้วทำได้ทุกอย่างกันได้ทุก clan ขัดได้แทบทุกรูปแบบเลยนะคะสำหรับเมกาโคโลนีตอนนี้พี่ยาอัปเดต deck ของมันไปในทางไหนบ้างแล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่อะไรก่อนดี งั้นพี่ยาขอเริ่มไปที่เกรดศูนย์ก่อนละกัน เป็นตัวของตัวเริ่มค่ะ Machining Worker Ant ค่ะ ทั้งภพทั้งชาติตอนนี้ก็ยังมีตัวเดียวจนกว่า EB 10 BT 10จะเข้านะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ Sharp Nail Scorpio เป็น Critical Trigger ค่ะ มาถัดมาค่ะ เป็นตัวของ GL Flasher นะคะคิไปที่ 2 ค่ะ ใส่ 3 ใบ Draw Trigger ค่ะ เป็นตัวของ Paralyze Madonna นะคะ ใส่มา 4 ใบ Draw Trigger ธรรมดาค่ะ อสุรกายตัวอ่อน Lava Drop นะคะ ใส่มา 1 ใบ และ Heal Trigger ค่ะ เป็นนักต่อสู้พยาบาลแรมผีนะคะ อุ้ยสะท้อนแสงมากพี่ยาขออภัย อ่ะ ใส่มา 1 ใบนะคะ ก็เมกาโคโลนีของพี่ยาย่าก็จะมี draw ธรรมดาเพิ่มมา 1 ใบนะคะ เพราะว่าการจังหวะโดนเฮแล้วตก dam เราจะได้มีคืนด้วยนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใส่ draw เยอะเพราะตัวที่เราจะ draw ในการใช้จั่วหลักเป็นอย่างหลักแล้วก็จะมีตัวของ วอเตอร์แก๊งแล้วก็การได้3ได้ของ vanguard อีกด้วยนะคะ ก็จะไปใช้ในทางนั้นมากกว่าที่จะมา เป็นตัวของเราว่า draw trigger 5,000 นั่นเอง ก็สัดส่วนการการ์ดก็เห็นไหมว่าเราจะเน้นไปทางที่ shield 15,000ทั้งหมด 7 ใบเลยนะ แล้วก็มี shield 20,000 อีก 4 ใบ รวมถึง quick shield ถ้าเราเริ่มหลังเราจะมี shield 20,000 ทั้งหมด 5 ใบ แล้วเรามี perfect guard อีก 4 ใบ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นเหมือนผลพลอยได้ในการได้มือคืนจากการได้หมื่นให้ค่าหรือว่าตก dam หมื่นพลัง van อะไรอย่างนี้มากกว่าด้วย ก็จะคำนึงถึงผลประโยชน์หามือคืนระหว่าง turn อีกฝั่งเวลาเราโดนตก dam เนาะก็เป็นสัดส่วน trigger ที่โอเคเลยพี่ยาชอบมาก list ตอนนี้ ก็จะเป็นคี7 draw 5 heal 1นะคะ นี่คือเหตุผลหลักๆของการใส่ trigger นะ เผื่อใครงงไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็เหตุผลตามนี้เลย ใบถัดมาค่ะเป็นเกรด1นะคะ ตัวนี้วาวุ่นกันเลยทีเดียวหากันให้เต็มตลาดเลยค่ะ กับตัวของสเตลเมดิพีทนะคะ สเตลเมดิพีทตอนนี้ใส่ 4 แน่นอนค่ะ ยิ่งพรีเมียมตอนนี้ค่ะพรีเมียมเมกาตอนนี้คือ มูลาก็มานะคะ เราชนได้หมดค่ะมูลาก็มา <laughs> เหลือใบเดียวเราก็สู้ได้ขอแค่มีสเตลเมดิพีทและเราเริ่ม และเราเป็นฝ่ายเขาเรียกว่าไง ขึ้น3ไปแล้วอ่ะถ้าเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทุกอย่างจบเลย ถ้ามีสเตลเมดิพีทตัวนี้ สำหรับพรีเมียมนะ ส่วน V ยังไงก็ต้องมีเพราะว่าเป็น deck 3เลนตอนนี้ meta Force ยังไงก็ต้องใช้ตัวนี้กันเนาะ ใบถัดมาค่ะ เป็นตัวของบอนนี่เจิร์กบอนนี่เจิร์กตัวนี้ก็จะเป็นตัวโม่กองอีกเช่นกันนะคะ เหมือนเดิมยังไงก็ต้องใส่ค่ะตัวโม่อเนกประสงค์มากๆสำหรับเกรด1นะคะ แล้วมันจะมี combo ของเจ้าตัวนี้อีก เราจะย้อนวันๆกลับไปตอนที่ยังไม่มีกันนิ่งคอริโอด้วยนะคะ กับเจ้า combo ตัวนี้อ่ะ ใส่ใบนี้แค่2ใบค่ะ เป็นตัวของ Machining Hornet ซึ่ง meta ตอนนี้ใช้ Counter Blast เยอะ พี่เอย่ามองว่า ใส่เอาไว้แค่ต้นเกมดีกว่าไว้ ride หรือเราเริ่มหลังเผื่อเราได้ ride แล้วก็ค่อย ride เพราะว่า เมกาโคโลนีตอนนี้ให้ dam ไข่แล้วเราจะตายทันที โดยเฉพาะโคโนเจ็ตดากอนซึ่งเป็นดาบสองคมของเรา เราเป็น protect เราชนะ Force ถูกไหม แต่เจ้าโคโนเจ็ตเนี่ยสิ ดันห้าม PG เราทำให้เราเนี่ยป้องกันไม่ได้ การที่เอาไป boost van แล้วตี van เข้าหรืออะไรเงี้ยให้ dam อีกฝั่งอ่ะ เป็นอะไรที่โคตรจะเสียผลประโยชน์กับเราเลยจริงๆ ก็เลยลดตัวนี้ลงมานะคะ เพื่อมาใส่เจ้าตัวนี้ค่ะ อสุรกายพิษร้ายแรงเกลสลักนะคะ เจ้าเกลสลักมีท่าเล่นที่โอเคกับการ anti เกียร์โคนิโคเลยมากๆเลยนะคะ บอกตามตรงว่า anti เกียร์จริงๆ รวมไปถึง clan ที่มีแถวหลังเยอะๆด้วยนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยจะบวก shield 5,000 ตามจำนวน rear guard แถวหลังของคู่แข่งที่ rest อยู่ทุกๆ1ใบเจ้าตัวนี้ได้เปรียบและ anti เกียร์ในเรื่องการป้องกันยังไง เวลาโคโนเจ็ตเล่นนะคะ ถ้าไม่ริบูนก็เป็นโคโนทู trigger เนอะตัวที่ถูกทิ้ง counter blast หนึ่งจะ call ลงช่อง rear guard โคโนทูนะคะ จะ call ลงมาในสภาพ rest ใช่ไหมแล้วพอลงสภาพ rest ปุ๊บ อีเจ้าตัวนี้จะกลายเป็น shield 15,000จากมือทันที นึกออกใช่ไหม แล้วมันจะมี combo เล่นกับเจ้าเกสามตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่ทุกคนสงสัยเนี่ยว่าใส่มาทำไม เดี๋ยวเราค่อยไปดูในตอนอธิบาย skill นะคะ ตอนนี้ก็ขออธิบายเป็นรายชื่อการ์ดแล้วก็จำนวนที่ใส่มาก่อนละกัน เกรด1 12ใบค่ะ ตามมาที่เกรด2ค่ะ เกรด2นะคะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนค่ะ เหมือนเดิม เพราะว่าเป็นตัวฟาร์มชั้นเยี่ยมของเรานะคะ อันนี้หาเกรด3ยังไงก็ต้อง4ค่ะ เป็น Machining Mantis Water Gang ค่ะ ตัวที่ทำให้เราได้จั่วได้หนามากยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่โดนยิงนะคะ แล้วก็ใบถัดไปค่ะ จะเป็นตัวของอสูรกายหอกทะลวงเมกาลาลาเลนเซอร์ ก็มีเท่านี้เลยค่ะ ทั้งหมด 11 ใบนะคะ ไปที่เกรด3กันบ้างดีกว่าจุดเปลี่ยนจะอยู่ที่เกรด3เป็นจำนวนค่อนข้างมากเลยนะคะเราเริ่มจากตัวที่ไม่เปลี่ยนก่อนดีกว่าก็ keyword เราตัวที่พี่ย่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวเป็นตัวของอสุรกายปืนมาที่แท้จริงกันนิ่งคอริโอนะคะ4ใบเท่านั้นค่ะห้ามลดเด็ดขาด ตัวนี้ค่ะ Machining Stack Beetle เนี่ยนะคะตัวที่ทำให้วอเตอร์แกงเราเก่งขึ้นมากๆเลยนะคะกับการเล่น combo กับตะขาบล็อกเลนอีกต่างหากค่ะแต่ว่าวอเตอร์แกงเอ้ไม่ใช่วอเตอร์แกง Stack Beetle ค่ะ4ใบ3ใบ นี่นะคะ Machining Ornamental ตัวที่เป็น ที่ฮือฮากับทุกๆคนมาก มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวนี้มาดูกัน เจ้าตัวนี้บอกว่าเมื่อลงสนามค่ะให้ rest rear guard ใบอื่นของเราทั้งหมดนะคะแล้วก็ทำความสามารถตาม ข้างล่างหนึ่งอย่างถ้าเกิดว่าเรา soul blast การ์ดเอ3เราจะทำได้ทั้งหมด2อย่างเลยแต่พี่ย่าเนี่ยส่วนมากใช้ความสามารถเดียวคือลงมาปุ๊บ rest ใบอื่นเลยไม่ก็ ride มา มันจะทำให้วอเตอร์แก๊งของเรานะคะสมมุติเรามีวอเตอร์แก๊งช่อง rear อย่างเงี้ยเราลงมาแล้วเราก็มีตะขาบเราไม่อยากตีไงลง rest ทั้งหมดวอเตอร์แก๊งกับตะขาบจะล็อกคอลัมน์ทันทีนะคะตะขาบล็อกวอเตอร์แก๊งจะอยู่ในสภาพ rest ทันทีโดยที่รอเข้า turn จั่ว turn ถัดไปโดยที่เราไม่ต้องตีได้เลยนะคะเอามาไว้หลัง van ก็ได้เพื่อกันโดนยิงเนาะเพราะว่ามาเจสเป็นบัตเตอร์ดาร์กให้เราเลือกยิงส่วนบัตเบดให้ยิงแถวหน้าก็อยู่หลัง van ปลอดภัยที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ต้อง boost ด้วยเพราะเราจะกัก dam patch นี้ต้องกัก dam เกียร์เท่านั้นเกียร์ได้เยอะแค่ไหนกัดฟันสู้หาของกาดเกียร์ให้อยู่แล้วสุดท้ายเกียร์จะพ่ายแพ้เราเองไปนะคะ เจ้าตัวนี้ทำให้เราเก่งเรื่องการกาดเพราะว่า พอเราสั่งถ้าเกียร์มีกระดานเต็มเลยแถวหลังอะรีบบุญลงมา boost รีบบุญตีมีโคโนทูธข้างหลังต่อมา boost ด้วยเปิด5หา3อะไรเงี้ยแถวหลังเขาจะเต็มเต็มเลยเวลาเขาจะลุกนะเขาจะลุก2ตัวถ้าเขาลุกลุก2ตัวแถวหน้าแล้วคอยไหมแถวหลังของเขาก็จะ rest หมดทำให้เราแบบไป combo กับการกาดของเจ้าหอยทากตัวนี้นะคะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าแถวหลัง rest เราก็จะได้ shield ทั้งหมดเพิ่มอีก 15,000 กลายเป็นการ์ดวันนี้การ์ด shield 25,000 ทันทีเลยฮะเก่งไหมล่ะบอกแล้วว่ามันเป็น combo ที่ดีมากๆเลยสำหรับเมกาโคโลนี่ตอนนี้ มาเหลือที่อีกหนึ่งใบนะคะพี่ย่าเกริ่นไว้ตอนเกรดหนึ่งว่าเราจะย้อนกลับไปวันๆของตอนที่เราไม่มีกันนิ่งคอริโอ แตนแตนสปาร์คเฮอร์คิวลิสใส่มาทำไมใส่มาชนเอ็กเซลได้นะคะตอนที่เรา วิธีชนนารุคามิเหมือนกันอ่ะมันเป็นเคสนารุคามิก็ให้ dam ไม่ได้ถ้าให้ dam ปุ๊บ อย่างเจ้าตัวของ แวนพิชเชอร์ได้ dam ปุ๊บแถวหน้าเขาอีนี่แน่นอนได้บายได้ทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างทำให้แถวหน้าบวกหมื่นได้ง่ายมากถ้าเขาได้บายเรานะคะก็ให้เขาไปเล่นของเขาเองให้ทรัพยากรให้เขาจั่วตัวที่เขาเอาเองนะคะถ้าเขาทำแบบนั้นส่วนตัวเนี้ยถ้าเรามี2บาร์เราจะเป็นคนรับ dam เรามี2บาร์แน่ๆแหละเราไว้จั่ววัตแกงแล้ว1กับเจ้าตัวนี้ counter blast 2ให้เขาอะลบ unit ทั้งหมด 5,000 ไป แล้วก็เจ้าตัวนี้เก่งยังไงสำคัญกับเจ้าตัวนี้มากเลย ตัวนี้ เรา ride มาใช่ไหมลงค่ะโม่กอง skill ค่ะ เก็บไปนี้เข้า soul บวกพลัง ตาม unit อีกฝั่งที่ rest ใบละ5,000ตามบอร์ดนะคะ แล้วก็มันจะเป็นตัวยืนค้างที่ดีมากๆ ด้วย เพราะว่าเราจะได้ฟาร์มเจ้าตัวเนี้ยเข้า soul แล้วถึงเวลาที่มีเจ้าตัวนี้2ใบใน soul เมื่อไหร่ เราค่อยลากเอา Stag Beetle นะคะ ลง rear หรือลง van ก็ได้ แล้วลากเจ้าบอนนี่เจอลงมา rest 2ใบแล้วก็ soul blast 2โม่ได้อีก2ใบ มันจะเป็น combo นะคะ ของการดูดต่อเนื่องเหมือนที่พี่ย่าเคยทำไว้ในคลิปเกินคลิปแรกๆของ Deck Profile เมก้าโคโลนีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเกรด3ทั้งหมดของพี่ย่านะคะ เป็นจำนวน 4 5 6 7 8 9 ใบ ใช่ไหม4 5 6 7 8 9อ่ะใช่แล้ว 9 ใบ ก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวก็เราก็จะไปดูวิธีการเคาน์เตอร์ เป็น ยกตัวอย่างการ counter clan ต่างๆ วิธีการเล่นต่างๆ ใน deck ของเมกาโคโลนีในช่วง ของ <laughs> โซนของอาเสนอวิธีการเล่นนะคะ เป็นช่วงวิธีการเล่นเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลย พี่ย่าจะขออนุญาตทำการ เล่นปกติก่อนที่จะไปเป็นท่า anti หรือท่าตั้งรับท่าโจมตีของ deck เมกาโคโลนีเวลาเจอ deck ที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างเก่งใน meta ยุคนี้ทีหลังนะคะ อย่างอื่นก็ขออนุญาตค่ะเซตมือไว้แบบนี้นะคะ5ใบ แล้วก็สับกล่อง เริ่ม turn จั่วการ์ด1ใบค่ะ เราก็จะได้เป็นเจ้าบอนนี่เจอค่ะจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ผ่าน turn ค่ะ ถ้าเราเริ่มก่อน เรามีเกรด2ใช้1 dam ค่ะ เราต้องปล่อย1 dam เพื่อรับค่ะ ไม่เป็นไร จั่วหนึ่ง ถ้าเจ้าตัวนี้ตก dam คือทุกอย่างจบเพราะใส่ไปเดียว เราจะไม่ได้เล่นท่าฟาร์มไอ้นี่แหละ เจ้าบอนนี่เจอ ride ค่ะ1 counter blast เปิด6หาเกรด3 1ใบขึ้นมือ ไม่เจอหูแย่มากในกรณีนี้ไม่เจอแล้วเจอแต่ดอไว้นะดอเต็มเลย ไม่เป็นไร ทีนี้ก็ตีค่ะ15,000เช็คค่ะ ไม่มีอะไร เกรด2มีไม่มีใช้ dam นะคะ แล้วอาจจะปากาดไปก่อน15,000แล้วเข้า turn เราค่ะจั่วการ์ด1ใบ ride ค่ะ เป็นตัวของ กันนิ่งโคลิโอค่ะ นี้ฟิกชิลเก็บไว้ เอาได้ protect 1แล้วก็สั่งคู่แข่งโมกอค่ะ call ตัวนี้ ตีค่ะ17,000 3ได้เช็ค draw พลัง rear ค่ะจั่ว1 draw พลัง rear ค่ะจั่ว1ก็เยอะจัง draw โอ้โห draw พลัง rear triple draw เยอะมาก อันนี้คือจังหวะเล่นปกติ เจอ clan แบบว่าให้ dam ได้ปกติก็เล่นอย่างนี้ไปนะคะ แล้วก็รับ dam มาค่ะ1 dam 2 dam แล้วก็ว่าไปนะคะ จากนั้นเราก็กาดเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ กาดอะไรได้กาดนะคะ สมมติพี่ยากาดไปอย่างนี้แล้วกัน แล้วอาจจะมี PG หลุดไป1ใบเนาะ เพราะว่าฟอสอาจจะตีแรงเกินไปอ่ะก็ทิ้งเกรด2ทีนี้ก็1 counter blast วอเตอร์แก๊งค่ะ เข้า soul จั่ว2เมื่อ stand ค่ะ แล้วก็รวมจั่วเริ่ม turn จะเป็น3ใบ ride กันนิ่งเหมือนเดิมค่ะ protect นี่ก็จะเก็บ protect ไว้ในมือนะคะ โดยที่เราจะ เห็นไหมเราจะเหลือ protect 2ใบบนมือแล้ว แล้วมือเราก็จะไม่ได้น้อยเลยนะ สังเกตดูมือจะมี10ใบ ทางนี้ก็ทำ text กันนิ่งค่ะโม่อีกฝั่งค่ะ แล้วก็ soul blast เกรด3โม่อีกฝั่งค่ะ กันนิ่งเราจะเช็ค3 drive นะอันนี้เราเอากรณีปกติเนี่ยเช็ค3 drive แล้วก็ถ้าอันนี้เป็น deck ตีให้ dam แล้วก็ boost ไปหา3ไปนะคะแบบเจอมาเจสอันนี้สมมุติเจอมาเจสแล้วก็ล็อกเลนข้างแรงไว้ แบบว่าข้างที่มี2คีย์แล้วเราก็ตีไม่เข้า แล้วนี่ก็ตีค่ะ25,000เช็ค3ใบค่ะ1 2 3 draw พลังจั่ว1นะคะ ตีฮิตค่ะเปิด6เอาเกรด3ขึ้นมือค่ะ แล้วเราจะมาดูจำนวนกองแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกจับแล้วมันไม่แน่นเหมือนแต่ก่อนอะกองมันดูบางๆลงนะคะ วิธีการเล่นค่ะ คือหยุด ride กันนิ่งคอริโอไปก่อนนะคะ ก็คือเก็บไว้บนมือกำไว้แน่นๆ แล้วก็ปาเป็น protect ค่ะ อันนี้คือวิธีตั้งรับเนาะ ปึ๊บ แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ บวกตามแถวหลังที่ rest กี่ใบก็ว่าไป ใบนี้ค่ะปากาดไปปากาดอะไรได้ไปนะคะ แล้วก็รับแค่ dam เดียวค่ะ stand ค่ะ จั่วหนึ่ง เราจะ ride เป็นเจ้าตัวนี้ทันทีค่ะ protect เพราะกองเราจะบางแล้ว แล้วเราก็จะเก็บ3ไว้ใน soul ได้ถึง2ใบในการ ride กันนิ่งอีก2ครั้งในถัดไปที่มันยังออกมาแค่ใบเดียวเนาะ กันนิ่งใบเดียว กันนิ่ง2ใบนะคะ แล้วก็มันอยู่บนมือแล้วจะเหลืออีก1ใบนะคะ ที่ยังไม่ออกแล้วเก็บไว้อย่างนี้ก่อน ไม่ต้องทำอะไรค่ะ rest ตะขาบนะคะ แล้วก็ถอยลงมา แล้วก็ตีค่ะแค่12,000เป็นวิธีการตั้งรับ โดยที่เป็น safe deck เราด้วย โดยที่เราไม่ต้อง โม่ของ ไม่ใช่โม่สิ เป็นการได้3ใบของกันนิ่งตลอดนะคะ เพราะว่าเราต้องคอยดู deck อีกฝั่งด้วยว่า deck อีกฝั่งไปถึงไหนแล้ว เราไม่ใช่ว่าเราจะได้3ได้ตลอดไป ยิ่งโดยจังหวะที่เราได้ดอเมื่อกี้เนี้ย ดอออกมา3ใบแล้วได้ดอจั่วได้ดอจั่วได้ดอจั่ว แล้วมันดอ1 2 3ใบอ่ะแล้วเรามีดอ PG เมื่อกี้ที่เราได้อีกรอบหนึ่งอ่ะเท่ากับดอออกมา4เราจะเหลือดอ PG ในกองแค่ใบเดียวเท่านั้นทำให้ deck ของเราเนี่ยเราจะไม่มีทางได้ดอในช่วง late game แล้ว มันเป็นข้อดีของเราแล้วนี้ก็ปากาดไปก็ประกาศค่ะ มี protect guard ได้การ์ด มี protect ก็การ์ดได้การ์ดค่ะ จนหมดมืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะถึงจังหวะนี้เราจะได้ฟาร์มมือคืนแล้วค่ะ stand จั่วหนึ่ง เนื่องจากเรามี protect อยู่บนมือ2ใบแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวการรับ wave ค่ะ เพราะเราสามารถปล่อยได้1 dam ที่เป็น rear guard ในจังหวะนี้ค่ะ เราก็ มี soul ค่อนข้างสวยงามค่ะ แล้วก็ ride เป็นตัวนี้ค่ะ หยิบ protect ขึ้นมาเราก็จะการ์ดสมมุติเราเป็น deck มาเจเราจะการ์ดมาเจได้ทั้งหมด3เลนเพราะเรามี PG 3ใบนะคะ พอ soul ลงมาในสภาพ rest ค่ะ call วอเตอร์แก๊งค่ะ แล้วก็ call เกรด3เอ๊ะ ไม่สิ เราไปหาการนิ่งคอริโอดิหรือว่าจะโมเราโม่ดีกว่า อ่ะ โม่ไปเกรด1 soul blast ค่ะ สมมุติเรา soul blast โม่อีกฝั่งเป็น trigger เราก็ไม่ได้ชาร์จอาจจะไม่ได้ชาร์จเนาะ แล้วบวกไป9กับ8บวกไป17,000ให้ van ค่ะ call เจ้าไปนี้มา ตรงนี้สิ1 blast เปิด6ค่ะเกรด3 เราได้การนิ่งขึ้นมือครบแล้วค่ะเรียบร้อย mission เรา complete การนิ่งอยู่บนมือเราเราจะได้โม่ทีเดียว2ใบเท่าไหร่นะคะ ลง1แล้วก็ soul blast ride ด้วยแล้วยิ่งเรามีเกรด3ใน soul เยอะๆเราก็จะมีทรัพยากรในการทำให้อีกฝั่งหมดกองไวยิ่งขึ้นตีค่ะ คีพลังข้างตีค่ะ ก็ไม่มีอะไรทีนี้ก็จังหวะที่เราจะมือหมดจะอยู่ช่วงนี้เลย PG ทิ้งเป็นใบนี้ PG ทิ้งเป็นใบนี้ แล้วก็ PG ค่ะทิ้งเป็นใบนี้มือจะหมดทันทีซึ่งตอนที่เรา guard PG อย่างเงี้ย deck อีกฝั่งจะไหลไวแล้วแหละจะไม่เหลือมากแล้วแล้วเรามีกันนิ่งคอริโอ2ใบใช่ไหม stand ค่ะ ยัด soul ค่ะ counter blast 1จั่ว2เริ่ม turn อีก1เป็น3ใบPG เราขึ้นมือใหม่อีก1เรา ride ค่ะเราได้ protect อีกใบหนึ่งเราจะมี PG 2ใบแล้ว ทีนี้ก็กาดสบายเราไปล็อกเลนเขา1ตัวให้เขาหายไป1เลนแล้วก็ตี โมเสร็จแล้วก็ soul blast 3ค่ะ สั่งโมแล้วก็ตีไม่เข้า อะไรก็ว่าไป แล้วก็ 25,000 3 ได้เช็คค่ะ ตอนนี้ดอเราหมดแล้วไอฮิวได้แล้วกันพลังข้าง เนี่ยแล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยให้อีกฝั่งดูทรมานในการเล่นเพิ่มขึ้นนะคะโดยที่เราก็ยังมี shield guard เนี่ยเรามีการ์ดปกติเลยเสพได้การ์ดได้ อะไรแบบนี้ PG ทิ้งมือหนึ่ง นะคะอย่างนี้แล้วก็เป็น PG ทิ้งมือหนึ่งโดยที่เราจะเหลือการนิ่งใบสุดท้ายในมืออะไรประมาณนี้ แล้วก็สามารถปล่อยได้ด้วยนะแต่ว่าเราเจอแค่3 wave แต่พี่ยากาศอะไรไม่รู้การ์ดไปก่อนในช่วงที่แบบเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะคะเข้า turn จั่ว ride กันนิ่ง แล้วก็ได้ protect กันนิ่งใบสุดท้ายเนี่ยอีกฝั่งน่าจะกองหมดแล้ว soul blast 3โมแล้วก็ตีค่ะไม่มีอะไรตอนนี้กองอีกฝั่งหมดแล้วแหละ สบายมากเพราะว่าเราเหลือกองแค่3ใบอีกฝั่งหมดก่อนเราแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาดูท่าเล่นของเจ้าตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ที่ใช้ร่วมกันดีกว่า อันนี้จะเป็นท่า counter force ได้แล้วก็เป็นท่าฟาร์มมือได้ในเวลาเดียวกันเคาน์เตอร์ แล้วก็ฟาร์มมือได้ในเวลาเดียวกันทำยังไง คำตอบ อีกแป๊บหนึ่งพี่ยาขอเก็บนี้ก่อนมา สมมุติเรามี soul สมมุตินะอันนี้เป็น soul สมมุติเลย เวนเราเป็นการนิ่งสิ แบบนี้ เพื่อให้ความสมบูรณ์แบบอันนี้มือไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับมือนะ สมมุติเราเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นเกรด3ใบเก่าอันนี้เป็นมือเรา ride ค่ะ หยิบ protect มาลองสั่งโม่กองค่ะแล้วก็ soul blast อะไรให้เรียบร้อย call เจ้าใบนี้ค่ะเห็นข้างเลง call เจ้าใบนี้ค่ะ เอ๊ะ call ตรงนี้ อันนี้ protect มันบัง แบบนี้สมมุติข้างเลงอยู่ข้างข้างเลงอยู่ฝั่งตะขาบตรงนี้พี่ยา call แล้วก็ call ค่ะ rest ค่ะจากนั้นก็ ทำให้อีกฝั่งเนี่ย stand unit ได้แค่ 2 ตัว เลือกความสามารถนี้ แล้ววอเตอร์แก๊งของเราจะรอ stand ทันทีโดยที่มันอยู่หลังเวมัน boost ไม่ได้เนาะทีเนี้ยเราก็รอ stand counter blast หนึ่งเข้า soul จั่ว2ได้เคาน์เตอร์ยังไงโดยที่เราไม่ต้องเอาเมดิพีขึ้นไปแถวหน้า เพื่อให้โดนบัตเตอร์ดาร์กไอบัตเตอร์เบดยิงหรือว่าโดนตีทิ้งนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ตีแล้วก็ soul blast 3โมอะไรไป แล้วก็ตีเช็ค3ได้ปกติค่ะตีไม่เข้าอะไรนี่คือท่า ของการฟาร์มจั่ววอเตอร์แก๊งและการเคาน์เตอร์ไปในทีเดียวของเจ้าสเตลมินิพีที่ใช้ร่วมกับ Machining Ornamental นั่นเอง หมดแหละ ไปต่อ แล้วถามว่าเจอนารุคามิด้วยอ่ะพี่ย่าเนี่ยเวลาเจอนารุคามิพี่ย่าทำแบบนี้นะ สมมุติเราเป็นอย่างนี้ van เก่าเราปุ๊บ เราต้องมีอีนี่ใน soul ด้วย มันต้องมีอีนี่ด้วย ถ้าเป็นไปได้ขอมี2ใบเนาะขออนุญาตเลย แบบเจอนารุคามิเอามือเป็นอย่างนี้ สมมุติ อันนี้สมมุติว่ามือเราไม่น้อยขนาดนี้หรอก กรณีนี้สมมุตินะคะอันนี้คือ van ใบเก่าแล้วมือ soul แบบนี้ อ่ะเราก็จะ ride กันนิ่งคอริโอค่ะหยิบ protect นารุคือ ห้ามให้ dam เด็ดขาด ถ้าให้ dam คือตายเลย นั่นเอง ก็ถ้าเขาไม่ลง rear มาแห่ตีแล้วเขาก็ปิดเราไม่ได้เหมือนกันเขาเอา van ฟาดเอา van ฟาดก็ผัดกันเลยค่ะ ถ้าเอา van ตี van ตี เราได้3ใบจริง ๆ แล้วเขาได้2แต่เขาเสียกองเพิ่มอีก2จากการโม่ของเรานะคะถามว่าเขาเสียกอง4ใบต่อ turn เราเสียแค่3รวมจั่วเป็น1เป็น4เสียเท่ากัน แต่ว่า skill ในการโม่ของเราเยอะกว่า แล้วก็เขาจะกองหมดไวกว่าเรา เราอาจจะไม่ ride ตัวนี้เพื่อได้เช็ค3ใบตลอด แล้วมีเกรด3ตัวรองอย่างเจ้าตัวนี้เพื่อมา ride เราเอาเกรด2มานี้คอมาในสภาพ rest แบบเนี้ย แล้วมารอจั่ว เห็นไหมเวลาอยู่แถวหลังนารุไม่มี dam ก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็รอ counter blast ตั้งเข้า soul จั่ว2ไปเลยทันทีง่ายๆเลย นะมันก็จะเป็นท่าฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ride ไปค่ะ แล้วก็หยิบ protect โม่อะไรก็ว่าไป ห้ามลงแถวหน้านะคะ ถ้าลงแถวหน้าคือจบเลยนะ นอกจากว่าให้เขาไปลากใบเองจาก promo จะลากก็ลากไปนะคะ ลากได้ลากเลย แล้วก็ เราเขาจะไม่สามารถเลือกลากได้เราเป็นคนลากเองเราก็จะ call แบบนี้มา อันนี้อยู่แถวหน้าใช่ไหมเลื่อนลงมาค่ะ ไม่ต้องทำอะไร การเผื่อแบบมีคนใส่เดสไซส์มีคนใส่ตัวของบายอะไรง่ายๆ ที่มันไม่ต้อง counter blast อ่ะ อันนี้เราก็ถอยลงมา แล้วก็ตีง่ายๆเลยค่ะ ได้เช็คอะไรก็ได้ไป ได้ไป ได้ไปอะไรเงี้ยจั่ว ก็ว่าไปนะคะ แล้วก็รอ counter blast จั่ว2ค่ะ เข้า soul หลังจากที่เรากะเราก็จะจั่วทั้งหมด5ใบนะคะว่าวอเตอร์แก๊งมีทั้งหมด4ตัว1 2 3 4 5อ่ะไอ้วอเตอร์แก๊งจั่วทั้งหมด4จบตัวต้อง1 1เป็น5เนี่ย มือเราก็จะมีนะคะ ลองสังเกต เดี๋ยวพี่ยาย่าแปะคลิป fight ของเมกาโคโลนีที่พี่ย่าไปแข่งมาให้แล้วกันที่ใต้ของ description อันนี้เนาะ ว่าเป็นวิธีการเล่นยังไงเวลาสู้กับนารุคามิ ส่วน เกียร์ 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 เกียร์ยืนเป็นตัวนี้ ถ้าเรา ride ใบนี้ใช่ไหมเราบอกพี่ย่าบอกว่าไม่ต้องให้ dam สมมุติเราเป็นอย่างนี้ ถ้าเรา ride ใบนี้ปุ๊บ เกียร์จะตี เราจะตีเกียร์เข้าเพราะมันตี17,000มันบวก5,000อัตโนมัติ แต่ ถ้าเขามีข้างเรา ride แล้วเราก็ตีข้างเช็ค3ได้หามือการเอาให้เขาไม่มี dam เล่น จริง ๆ อ่ะ เกียร์ให้ dam ได้นะ ให้1ถึง2 dam พอ เริ่มช่วงต้นเกมก่อนเรา ride 0 1 2 3 ride เลขให้แค่0ถึง ให้แค่1ถึง2 dam แต่เป็นไม่ได้ให้1 dam ดีกว่า พอเขากดแล้วหรือไม่กดอะไรก็แล้วแต่เขาแต่ถ้าเขาไม่กดก็เป็นเรื่องที่ดีต่อเราเราก็การ์ดได้ dam เราไม่ไหลแต่ถ้าเขากดปุ๊บ dam เขาคว่ำหมดเกียร์ไม่มีหงาย dam ค่ะ ทุกอย่างจบเลย กัก dam ไป ถ้าเขาไม่ลงข้างให้ทำไง ไม่ลงข้างใช่ไหม ride หยิบ protect มาค่ะ ride ตัวนี้นะ แต่ถ้า soul มีวอเตอร์แก๊งค่ะ ถ้า soul มีวอเตอร์แก๊งเราก็ค่อยวอเตอร์แก๊งหาย <laughs> เราก็ค่อยนานหายจริงด้วยอยู่ไหนนะ มันไปไหนหมด อ่ะ สมมุติ ถ้า soul เรามีวอเตอร์แก๊งแล้ว call ออกมา rest ค่ะ แล้วเราก็รอจั่ว3ตอนที่ ตอนเรา stand นั่นเอง แล้วก็เจ้าตัวนี้ call มันจะถ้า call มันจะบวกทั้งหมด 9,000 เนอะเราก็ ride แล้วลงไปดีมา โดยที่เราไม่ตีก็ได้ นั่นเอง แล้วเราก็พยายามหาของการ์ดนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งคือ ทำยังไง ถ้า เอาใหม่เอาใหม่โละแบบเมื่อกี้เอาไว้ก่อน ride ใบนี้ค่ะ 12 ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีแถวหน้าเนี่ย เราก็ ride ใบนี้มาแล้วไม่ต้อง call soul ในสภาพ rest เพราะว่าถ้า call มามันจะบวก 9,000 เลย ถ้า call วอเตอร์แก๊งอะสมมติว่าถ้าเขามีแถวหน้า แต่ว่ามีตัวเดียว ส่วน van เนี่ย มันยืน13,000ทำยังไง ride ค่ะ มีตัวนี้ soul call มา rest ตีข้างจบเลย แค่นี้ แต่อีกอันนึงวิธีกรณีนี้ ขออนุญาตหา ornamental เราจะใช้ ornamental ทันทีในกรณีที่คู่แข่งไม่มีแถวหน้า นั่นเอง จะเป็นแบบนี้ สมมติ soul พี่ย่ามีแบบนี้ไปเลยแล้วกันเนาะแล้วก็มีเจ้าใบนี้อยู่บนมือ สมมุติ ride ornamental มา จากนั้น skill ค่ะ rest rear guard ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เราจะตี12,000 call ใบนี้ลงมาค่ะ ในกรณีที่เราเจอเกียร์ แบบนี้ก็ได้ หรือจะลงแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไว้เนี่ยให้เขาตีเล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เอาไว้ตีข้าง ถ้าเขา ซึ่งมันยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่มีแถวหน้า เราเป็นตัวนี้ดีที่สุดเพราะว่ามันตีแค่12,000ถ้าได้ trigger ลงหลังหรือว่าลงหน้าก็ได้ เราจะเป็นการ save dam อีกฝั่งให้ไม่มี dam กับทำให้เราไม่โดนห้าม PG จากโคโนเจ็ตนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเล่นคู่ของตัว Ornamental Water Gang และเป็น Stack Beetle นะคะนี่เป็นคู่ที่พี่ย่าชอบมากเลย เวลาเจอเกียร์ แล้วก็เวลาเจอนารุก็เป็นคู่ที่ดีเหมือนกัน ไล่มาแล้วก็ตีข้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเตอร์แก๊งเราก็จะปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยเพราะว่ามันอยู่หลัง van กับอยู่ข้างหลังถ้าจะลากก็เราเลือก ถ้าจำเหมือนที่บอกถ้าตัวนี้อยู่หลังลากก็เลือกลากตัวนี้ขึ้นไปให้เขาบายเล่นไปเพราะว่าไม่ได้จำเป็นกับเราแล้วเพราะว่าเราใช้ skill ในการฟาร์มมือเพื่อมาป้องกันเขาแทน เพราะว่านารุเนี่ยเห็นไหมบายจั่วบายเสร็จแล้วจั่วคืน ลงมาเสร็จแล้วก็ soul charge คืนบาจานอะไรเงี้ยนารุจั่วเยอะเขาจั่วไปถ้าเขาไม่จั่วก็เรื่องของเขาถ้าเขาไม่จั่วจะกลายเป็นว่าเขาจะไม่ตีเราก็ผัดกันจั่วผ่านจั่วผ่านจั่วผ่านให้เราก็ได้ยังไงเราก็ชนะเหมือนกันค่ะถ้าเราคำนวณกองอีกฝั่งเป็นอันนี้ก็จะเป็น deck profile เมกาโคโลนี่กับวิธีการเล่นใน patch นี้คร่าวๆนะคะ วันนี้พี่ย่าก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย